สวัสดีครับน้าผีเองครับ ขอต้อนรับสู่ channel เล่นไปเรื่อย channel ที่เล่นอะไรไปเรื่อยตามใจแล้วไม่ตามใจคนดู แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กับ Yu-Gi-Oh ส่วนคู่ต่อสู้ผมก็ยังเป็นคนเดิม จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก เอ๊ะแกเป็นใครเนี่ย
อ๋อ สวัสดีครับ ผม Lockman ครับผม มาจากเพจ Lockman Artist ครับผม
โอ้คุณ Lockman เล่น Yu-Gi-Oh ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้คุณ Lockman จะเอา deck อะไรมาเล่นกับผมแล้วเนี่ย
เนื่องจากไอเพจของผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสามก๊กดังนั้น deck วันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือสามก๊กครับผม
โอ้โห โอ้ยอมไม่ได้เดี๋ยวผมก็ต้องเอามั่ง deck ที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ deck น้าผี
เย้
โอเค
รายการ
ทอยสามองชะตา สาม
โอ้ห้า
เย้
ผมขอเลือกเริ่มทีหลัง เพราะว่า deck น้ำผีเนี่ย ถ้าเริ่มทีหลังนี่มันเพิ่มพลังโจมตีเป็นหมื่น มันเอาผมทีเดียวตายแน่นอนดังนั้นผมขอเริ่มทีหลัง
โอเค
ดู
Duel จั่วการ์ด5ใบ เดินทางนี้เริ่มก่อน ขออัญเชิญ One More The White ปกติ เอฟเฟกต์ทำงาน เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติสำเร็จ ผมสามารถหาการ์ดที่ในเทคระบุชื่อไว้จาก deck หนึ่งใบขึ้นมือได้
จัดไป
ใบที่จะหาก็คือ White Master จากนั้นเอฟเฟกต์ของ One More The White อีกอันหนึ่งบอกว่า ถ้ามันหงายหน้าอยู่ ผมสามารถอัญเชิญ monster เผ่า undead level ไม่เกิน4 1ใบจากมือแบบปกติได้อีกหนึ่งครั้ง อัญเชิญ White Breaking แบบปกติ
โอ้
จากนั้นขออัญเชิญลิง2 monster undead 2ตัว ออกมาเป็น Vampire Sucker ตรงจุดนี้เอฟเฟกต์ของ White Breaking ทำงาน เมื่อมันถูกส่งลงสุสานผมสามารถหาการ์ด White จาก deck 2ใบขึ้นมือได้ ไอที่จะหาก็คือ White Lord และ White Prince จากนั้นผมต้องทิ้งมือหนึ่งใบแน่นอนตัวนี้ต้องทิ้ง White Prince เอฟเฟกต์ของ White Prince เมื่อถูกทิ้งทำงาน ผมสามารถโม่ White และมาดาม White อีกอย่างละใบจาก deck ลงสุสานได้ ไปเลย White มาดาม White จึง และจุดนี้ ผมขอสั่งใช้เวทมนต์ Elixir ดำจากมือ ด้วยเอฟเฟกต์ของใบนี้ผมสามารถอัญเชิญ monster undead จากมือหรือ deck ได้ แต่ถ้าบนสนามไม่มี monster Eldlich อยู่ ผมต้องอัญเชิญ Eldlich เท่านั้น เอาชื่อ มาเลย Eldlich จากนั้นขอสั่งใช้งาน White Master เอฟเฟกต์ White Master บอกว่า turn ละครั้ง ผมสามารถเล็งเป้า monster White ในสุสานหนึ่งตัว จากนั้นโม่ White ใน deck หนึ่งตัวลงสุสานและ special monster นั้นเป็นพิเศษ ไปที่จะโม่ก็คือ White Prince อีกตัว เพื่ออัญเชิญ White Prince ขึ้นมาบนสนาม จากนั้นตรงนี้เอฟเฟกต์ ของ Vampire Sucker ขึ้นไป chain หนึ่ง เอฟเฟกต์ของ White Prince ที่ถูกลงสุสานเป็น chain สอง เอฟเฟกต์ chain สองเอฟเฟกต์ White Prince เมื่อถูกโม่โม่ White และมาดาม White อย่างละใบลงสุสานไม่ turn ละครั้ง จากนั้นเอฟเฟกต์ของ Vampire Sucker บอกว่าเมื่อเห็น monster เผ่า undead ถูก special ขึ้นในสนามใครก็ได้ผมได้จั่วหนึ่ง ตรงนี้ขออัญเชิญฟิวชั่น โดยการใช้วัตถุดิบเป็น monster เอลดิตหนึ่งตัว เรียกเป็นเอลดิตมืดๆเงื่อนไขการฟิวชั่นใบนี้บอกว่าผมสามารถส่ง monster undead ธาตุแสงบนสนามหนึ่งตัวลงสุสานได้ ถ้าผมควบคุม monster เอลดิตอยู่ จากนั้นอัญเชิญลิงก์2 monster undead สองตัว ออกมาเป็นเรือผี เอฟเฟกต์ของเอลดิตมืดๆบอกว่าถ้ามันถูกส่งลงสุสานจากสนาม ผมสามารถอัญเชิญ monster เอลดิตจาก extra deck deck หรือสุสานหนึ่งตัวได้ ขออัญเชิญเป็นเอลดิตทองกว่าเดิมหนึ่งตัว
เย้
จากนั้นขอใช้เอฟเฟกต์เรือผี turn ละครั้งผมสามารถเล็งเป้า monster เผ่า undead level 5ขึ้นไปในสุสานหนึ่งตัวได้ อัญเชิญ monster ตัวนั้นแบบพิเศษ และเอามันไปสวมให้ปิ้ง อย่างนี้ขอสั่งใช้เอฟเฟกต์ของ White Lord สามารถทิ้งการ์ดจากมือ จากนั้นโม่ deck ตัวเองตามจำนวนไว้ในสุสาน ตอนนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 9ตอนนี้มีไว้9ใบ โม่ deck ตัวเอง9ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9โม่ลงไป โอเค และในจุดนี้ ขอสั่งใช้เอฟเฟกต์ของ Elixir ขาว move มัน เพื่อนำการ์ด Golden Land ใน deck มาเซตหนึ่งใบบนสนามได้ ใบที่จะเซตก็คือ Conquistador มีใบไหม Elixir ขาวเป็นใบเดียว โอ้โม่โคตร <laughs> ทำไมดวงโม่ห่วยอย่างนี้เนี่ย โอเค <laughs> ถ้าอย่างนั้นขอเซตการ์ดเพิ่มอีก หนึ่งใบ แล้วผ่าน turn
เธอของผมนะครับจั่วไพ่ โอเค ขอใช้การ์ดเวทมนต์ Spirit of Fire King
ครับผม
เอฟเฟกต์ของมันคือสามารถเรียก monster เผ่าสัตว์นักรบสัตว์หรือสัตว์นกจากในกองได้หนึ่งใบลงบนสนาม และจะถูกทำลายเมื่อตอนจบ turn
โอเค
ขอเรียกโจโฉลงมาบนสู่สนาม อ่าฮะ จากนั้น เมื่อมี monster พวกสามก๊กอยู่บนสนาม สามารถ special summon ลิโป้ลงมาบนสู่สนาม
โอ้ลิโปวิตันดี
จากนั้นไอขออัญเชิญแบบ Exceed
ฮึ
monster level 8 2 ตัว
โอเค
ขอเรียก Fire King Phoenix
หืม
ตูม ในที่นี้ในตำนานสามก๊ก ถ้าเป็นการ์ตูนเรื่องดังก็คือหงสาจอมราชัน
<laughs> โอเค
เมื่ออัญเชิญแบบ Exceed สำเร็จ สามารถทำลาย monster บนสนามทั้งหมดได้ เพลิงผลาญโลกเอียง
ตึมตึมตึมแต่เพราะว่าเอลดิดร่างทองไม่ถูกทำลายจากการเอฟเฟกต์
อะไรกัน
เลยยังอยู่ต่อไป
นานี้ เดี๋ยว
นี่ตุ้ม
ยังไม่จบครับ ขอใช้การ์ดเวทมนต์ สี่มือเทพธิดา เมื่อใช้มันบนสนามสามารถไอ้ Special Summon Monster เผ่านักรบสัตว์จากบนมือได้หนึ่งตัว
ครับผม
ขอเรียกซุนกวน
อืม
อ่าฮะจากนั้น ใช้เอฟเฟกต์ของซุนกวนครับ ถอดแผงหลังออกจากสนามหนึ่งใบ ลงสู่สุสานเพื่อ search monster พวกสามภพจากในกองขึ้นมือ
โอเค
ขอเรียกขงเบ้ง
ครับผมเป็นผีปั้นดาว
ได้แล้วโอ้โหอย่ามาแดด
<laughs>
<laughs> เมื่อขงเบ้งได้รับการ search มาจากเอฟเฟกต์ของ monster พวกสามภพสามารถ Special Summon ลงมาบนสนามได้เลย
โอเค
ลงมาตั้งป้องกัน จากนั้นขอ normal summon วัวกลมาเลื่อน
อะไรเนี่ย
สุดยอด item ของขงเบ้ง
โอเคหน้าตาไม่คุ้นเลยโอเคครับ
ไอ้หายากนะ จากนั้น เมื่อมีเอลดิดอยู่บนสนาม ขัดหูขัดตามาก
ทำไมทำไม
ตีไม่เข้าสักที ดังนั้นขอไออัญเชิญแบบ
โอเค
Exceed ครับ
โอเคครับ
ใช้ monster level 4บนสนาม 2 ตัว ซึ่งก็คือขงเบ้งและวัวกลม้าเลือดสุดรักของเขา
ครับผม
อัญเชิญแบบ XYZ
โอเค
เรียกจะเรียกว่าอะไรดี ของตรงแล้วกันเนาะไหนๆก็
โอเคครับ ผมทำหน้าเป็นนกเลยโอเค
<laughs> จากนั้นไอเอฟเฟกของตรงทำงาน ถอดวัตถุดิบ Exceed ออก 2 ใบ ไล่ monster หนึ่งตัวกลับเข้ากอง
โอ้จังหวะนี้
ขอไล่เอลดี
ถ้าปล่อยไปก็ตายอนาถแน่ขอเชิญครับ คอนกิสตาเราที่เสิร์ฟมาเมื่อกี้ สามารถสั่งใช้งานได้เมื่อสั่งใช้งานสำเร็จมันจะกลายเป็น monster ที่พลังโจมตี500ป้องกัน 1,800จากนั้น
โอเค
ตอนสั่งใช้งานถ้าบนสนามผมมีเอลดิตอยู่ผมสามารถทำลายการ์ดบนสนามหนึ่งใบได้เอาตัวที่พลังเยอะสุดแกนั่นแหละ
เย็ด
และกระโดดกลับ deck ไป
ว้า พลังโจมตี เอ๊ะ อันนี้ป้องกันเท่าไหร่นะ
1,800 ตี 500
1,800 ถ้างั้นต้องประกาศ battle phase
โอเค
ผมสาจอมราชันโจมตี
มนุษย์ทองคำกระจุย
แหละ สุดกวนโจมตี
1,800
โอเค เข้า main phase 2ขอหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบ จบ turn ครับ
โอเคครับ turn ของผม จั่วการ์ด standby main ในช่วง main phase ของเชิญ White Breaking ปกติ ทำการเชิญลิงก์หนึ่งโดยใช้ monster level 1 หนึ่งตัวเป็นวัตถุดิบเชิญลิงก์คูริโบ จากนั้นเอฟเฟกต์ของ White Breaking ทำงานเมื่อมันลงสุสานผมสามารถ search การ์ดไว้2ใบจาก deck ขึ้นมือได้ ขอ search เป็น White Prince และ White Lord จากนั้นต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบผมทิ้ง White Prince เอฟเฟกต์ของ White Prince ทำงานเมื่อมันถูกส่งลงสุสานโม่ไว้และมาดามไว้อย่างละใบจาก deck ลงสุสาน จากนั้น ตรงจุดนี้ขอนับสุสานก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17ใบ
เย้
โอเค
จะโม่มากไปแล้ว
โอ้นี่แหละขอใช้เอฟเฟกต์ของ White Lord ในสุสานรีมูฟมันจากเกม และเล็งเป้า monster White ในสุสานหนึ่งตัวผมเล็งเป้า White King และอัญเชิญ monster นั้นแบบพิเศษ
เย้
ตอนนี้ White King มีพลังโจมตีถึง 15,000
เฮ้ย
ขอเข้าประกาศ battle phase นี่คือใครนะเล่าปี่ใช่ไหม
ซุนกวน
อ๋อซุนกวนโอเค White King โจมตีซุนกวน 15,000
ใจเย็นขอเปิดการ์ดประดับที่บอกไว้
มันคือ
แผนของแม่งค่ายกลทหารศิลาแปดประตู
มาทางไหนไปทางนั้น
เอกก็ทำอะไรไป
โอ้ยโอ้ยจอยอนาถโอเคครับ
อืม